ว่าว่าไง
เป็นเป็นไงมั่ง
ฉันรู้สึกว่าฉันสลบไปตั้งแต่เมื่อไหร่
ฉันฉันไม่รู้อ่ะฉันฉันจำได้แค่ เหมือนเหมือนเดินเหมือนเดินเข้าป่าไปแล้วก็ สลบเลยอ่ะ รู้สึกตัวอีกทีมาอยู่นี่เลยอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เออฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เป็นนึงนะ ฉันเหม่อก่อน
โอเค
ลืมแป๊บนึง เอ้าไอ้คีรัสนั้นไปไหนแล้ววะเอ้าคีรัสหาย เอ๊ะ จำได้ว่าตั้งคีรัสไอ้นี่ไว้นี่นะ อันนี้นะทุกคนผมหา คีรัสตัวเองก่อน อ๋อต้องกดอันนี้ผมกดผิด เยี่ยมเลยครับ นายวิชาสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับผมสวัสดีคนผู้ดูทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับผมน้องเอสดีนะผมน้องนุ๊กนะครับนะคนที่ตบผมในแบบ โรบอทชิโรบอทชิคุสึคาเซนชิชิชินานิไอชิชินานิแกนนี่อะไรสักอย่างเนี่ยครับที่เอกกับจัมโชดาวเนาะสวัสดีครับผมสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับผม สวัสดีครับอ่ะ จีจีเออโดนน้องตบยับแบบ แล้วนายเป็นไงบ้างอะ
ก็เพิ่งตื่นได้เมื่อเพิ่งตื่นเมื่อกี้
อืม แล้วนาย สบายดีไหม
อ่าสบายน่าจะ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 สบายดีแหละ
ฉันรู้สึกว่าชาทั้งตัวเลย ตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้ว
หมายความว่าไงว่าชาทั้งตัว
ไม่รู้อะแบบว่ามันตื่นมาแล้วมันรู้สึก แบบว่าเหมือนมันหายใจไม่ออกทั่วท้องอะรู้อีกทีหนึ่งก็อยู่โรงพยาบาลแล้วอะ
ทำไมรู้สึกเหมือนเมื่อคืนก่อนก่อนจะสลบไปเหมือนได้ยินเสียง มันเสียงคำรามอะไรด้วยอ่ะ
นายได้ยินเหรอเสียงอะไรอะ
ฉันได้ยินอ่ะพอฉันได้ยินแล้วจู่ๆฉันก็สลบไปเลย
ไม่ได้ยินอะไรเลยอะ อยู่ๆฉันก็ฟุบลงพื้นฉันจำได้แล้วก็
อ๋อ จริงจริงจริงด้วยอะฉันนึกออกแล้ว เหมือนเหมือนเมื่อวาน
ฮะ
เหมือนเมื่อวานพี่เหมือนพี่วานพี่โรซี่จะพาเพื่อนๆไป ไปเดินป่าไปเดินดูดาวแล้วมั้ง แล้วพอเหมือนฉันจะเดินเดินล้างท้าย
อ๋อ
ใจไม่ถูก พอฉันพอฉันไปตามหาต้นตอเสียงจู่ๆก็มาอยู่ตรงนี้เลยอะ
อ๋อไอตอนนั้นฉันก็พยายามเดินหาพี่โรซี่เหมือนกัน ฉันตามเขาไม่ทัน และอยู่ๆฉันก็สะดุดสะดุดหินแล้วก็กลิ้งลงไปใต้ต้นไม้และต้นไม้มันก็ทับฉันอยู่
ฉันฉันว่าไม่แปลกใจว่าทำไมนายตื่นมาถึงอันนั้นอะ
และฉัน
ถึงหายใจไม่ออก
และฉันก็สลบยาวเลยแล้วก็ตัดภาพมาอยู่อีกทีก็โรงพยาบาลแล้วนายอะนายฟุบลงไปเลยเหรอ
อืมหลังจากหลังจากเดินตามเสียงไปแล้วจู่ๆเหมือนโดนอะไรกระแทกที่หัวไม่รู้ว่า
อืม
น่าจะเป็นต้นไม้แล้วมั้งเป็นกิ่งกิ่งไม้แล้วมั้ง
เฮ้ยฉันลืมไปเลยแล้วเด็กคนอื่นนะ
คงอาจจะอยู่ที่แคมป์ก็ได้แล้วมั้งเพราะว่าพวกเราไม่รู้สิพวกเราก็มาอยู่ตรงนี้เพราะว่าพวกเราน่าจะเป็นอะไรที่น่าจะสลบแล้วมั้งสลบในป่า
ฉันนับว่าคนที่ไปกับเราด้วยก็มีเด็กคนอื่น
นั่นนั่นน่ะสิคนอื่นเขาเป็นไงมั่งอะ
มีใครนะฉันลืมแล้ว
จะอยู่ที่แคมป์หรือเปล่า
นีโม่หรือเปล่าอีกคนนีโม่อีกคนอะไรนะลืม
ไม่แน่อาจจะอยู่ที่แคมป์ก็ได้ล่ะ
แล้วเอ่อคนนั้นน่ะเอ่อ
ไหน
คนที่ผักเปียสองข้างอ่ะโรซี่ใช่พี่โรซี่
คงอาจจะอยู่ที่บ้านละมั้งก็เนาะละมั้งคิดว่า
โอเคไม่ได้อ่ะอ้าวไม่นะน้องอ่าเรานายลุกไหวไหม
ไหวไหวแต่ฉันไม่รู้แต่ฉันไม่รู้จะทำอะไรไงฉันก็นั่งนั่งก่อนนะนั่งรอก่อน
นั่งก่อนก็ได้คิดถึงเพื่อนๆจังไม่อยากนอนโรงพยาบาลแล้วอันนี้รอบสองฉันแล้ว
รอบแรกไปทำอะไรมา
รอบแรกเอ่อตกตึกชั้นตกลิฟต์ชั้นสิบสองนะ
ขาขาหักไหม
หักเลยแบบไอ้นี่เลยอะแบบว่ามันงอเข้าไปเลยแบบหวบแล้วฉันก็โดน
ตาตัดขานะ
แล้วฉันก็โดนหมอหมอเอ่อพี่คนนั้นที่ทะลุโต๊ะอยู่เขาดัดกระมานั่งมานั่งให้ยาฉันอีกคนนึงก็ดัดกระดูกฉัน
ขา
อืมโอเคเป็นไงบ้างเอ่ย
เดี๋ยวดีขึ้นแล้ว
อ่าโอเคครับผม
โอเคโอเค
วันนี้ก็เดือดร้อนหมออีกแล้ว
ว่าแต่ เออไม่เป็นไรหมอมีหน้าที่รักษาคน
อันนี้รอบสองผมแล้วนะ
แน่
มันดูหลายรอบจังขอโทษ
เคยเคยมีคนมากกว่าสิบรอบด้วยซ้ำ
นะ
จะจะว่าไป
สิบรอบไปเหรอ
มันเกิดอะไรขึ้นนะ
ใช่ ก็ปาร์กอะเนาะ
ทำทำไมผมมาอยู่เนี่ย
มันก็ต้องมีอุบัติเหตุบ้างกับพวกไดโนเสาร์อะเนาะ
ผมจำได้ว่าผมสะดุดก้อนหินแล้วก็กลิ้งลงไปใต้ต้นไม้แล้วต้นไม้ก็ทับ
อืม
ที่พี่ๆเขามาเจอพอดี
อืมฉันยังจำได้เลยนะ
อ่า อ่าเมื่อกี้อะ
มาสิบกว่ารอบไม่ต่ำกว่าสิบกว่ารอบนี่คือแม่งไปป่วนในกรงไดโนเสาร์
เมื่อ เมื่อกี้เมื่อกี้หมอพูดว่าอะไรนะไดโนเสาร์อะไรอ่ะ
อ่า
ใช่
หมายความว่าไงอ่ะ
เป็นไงบ้างเนี่ย
กินได้ป่ะ
โอเคโอเคขึ้นแล้วพี่จูฟ้า
อืม
ถ้าโอเคแล้วแป๊บนึงนะ
ไอ ดีขึ้นใช่ไหมอ่ะ
ใช่ใช่ครับ
โอ้โห
กันเหนียวไว้ก่อนสองคนนี้เอายาตัวนี้ไปนะ
อ๋อยา
ไปกินเผื่ออาการกำเริบอะ
และลุง
โอเค
ตาลุงนี่เขาไปแล้วเหรอ
เอ่อเหมือนครอบครัวน่าจะรับมาแล้วอ่ะ
อ้าว
ไม่ก็ไอ้แกนี่แอบหนี
อ่า อ่าก็โอเคงั้นอันนี้พาออกได้เลยใช่ไหมเนะ
ได้ครับได้เลยครับ
เด็กๆลงมาได้แล้ว
ไปกันก่อน
กินข้าวอะไรกันยังเนี่ย
อ้าว
ยังเลยยังไม่ได้กินอะไรเลย
เพิ่งเพิ่งกินก๋วยเตี๋ยวไปเมื่อกี้
หุ่นยนต์มาไง
อุ้ย
เมื่อกี้ก๋วยเตี๋ยว
ฮะ
ได้เสียงอะไรอ่ะ
ไปเพิ่งกินก๋วยเตี๋ยวไป
ได้เสียงอะไร
คิดไปเองมั้งอาจจะเป็นเสียงหมอก็ได้
เมื่อกี้เสียงพี่นายทำเหรอกล้องเอ้ยกล้อง
อืม
กล้องนายทำเสียงอย่างนั้นได้เหรอ
ไม่ได้ทำไม่ได้
อืม
นายมีหางเหมือนไดโนเสาร์อ่ะ
อ้าว
โอ้ลุงลุงยังเดินไหวแล้วเนี่ยลุง
อ้าวลุง
ตัวตัวอะไรเนี่ย
ลุงเอากระเป๋าอะไรมาลุง
ลุงเดินไปได้ไงเนี่ย
ร่างกายลุงแข็งแรง
ทุกคนได้ยินสิ่งทุกคนได้ยินสิ่งที่ลุงพูดไหม
ได้ยินลุงเอ่อพี่ตอนเหยียบเข้าไปใกล้ๆลุงอ่ะลุงเขาน่าจะลำคอเบาๆลองฟัง
อ่าไหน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 ลุงพูดว่าอะไร
<coughs> ได้ยินยัง
เนี่ยเขา ได้ได้ยินแล้วลุงโอ้ย
ได้ยินแล้วได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
ป้าป้าไปกินข้าวได้แล้วเด็กๆหน้าเราจะรู้อันนี้ทางออกหนูอันนี้ค่ะ
อ่าเอาผิดทาง
อ่าอ่า
นี่หรือเปล่าไอตัวที่มันส่งเสียงอะไร
จะไปไหนกันเนี่ยเด็กๆ
ว่าแต่มันคือตัวอะไรอ่ะ
อันนี้เครื่องอะไรเนี่ย
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ลอง
นะใช่คนที่เฝ้าเมื่อคืนหรือเปล่า
เมื่อกี้ลองกดปุ่มดูแล้วไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยอะ
อืมอืม
เนี่ยมันมันแย่มันแย่มันมันน่าจะเหนื่อยแล้วอะเราเราไปกินข้าวเช้าเถอะโอ๊ย
โดนโดนทำร้าย
อย่าตีกัน
หุ่นหุ่นยนต์ตีไม่ใช่ผมตี
โดนทำร้าย
ตีกันซะแล้วป้าป้าไปหาข้าวกินได้แล้วน่ะ
ปะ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  ใช่ตัวที่เฝ้าฉันเมื่อคืนหรือเปล่า
แล้วหน้าเราไปไหนเนี่ย
ผมเหรอไม่รู้อ่ะ
อะไรน้องแล้วน้องอ่ะ
น้องเหมือนน้องจะอยู่หลุมอากาศน่ะ
หมดอากาศ เออ
อ่าปกติแล้วข้างทางมันต้องมีไฟไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ไม่รู้สิเกิดอะไรขึ้น
มีเหรอ
ใช่ปกติข้างทางจะมีไฟ
ปกติมีเหรอจำไม่ได้
ปกติมันจะมีไฟนะ
ใช่ อืมอืม
เราอาจจะคิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้
อาอาจจะเป็นอย่างนั้น
อืม
คิดถึงนะ
ไปไปหาไปหาเพื่อนๆกันไหม เราอยากรู้ว่าเพื่อนๆเขาอยากเราอยากรู้ว่าเพื่อนๆเขาเป็นไงบ้าง
ไปไปไป นั่นดีคนที่ไปกับเราอ่ะ เขาจะปลอดภัยไหมเนี่ย
เดินช้านะ
สวัสดีจ้าสวัสดีครับทุกคนสวัสดีคนที่เข้ามาดูสามคนด้วยนะครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับผมสวัสดีน้องเอ็ก
อาหารเปิดไหมเนี่ย
สวัสดีน้อง น้องแวทไทม์หรือน้องไซก้านะครับ แล้วก็ สวัสดีน้องคาเมล่าแมนนะครับผม
ร้านหมูกระทะไม่มีพ่อค้าเลย
มันน่าจะ
สงสัยอาจจะ
น่าจะล้างแล้ว
อาจจะยังไม่เปิดได้ละมั้ง
ไม่กี่ร้าน ทำอาหารคงได้มั้ง
เอ้ยที่นี่มีที่ซื้ออาหารนี่นะ ผมเดินไปก่อนไป
อยากกินอะไรกันหรือเปล่าจะได้ทำอาหารได้อยู่
อยากกิน
เฮ้ยมีมีแอปเปิลด้วยเหรอเพิ่งเห็น
อยากกิน
ไหน
ไม่ไม่ฉันฉันหมายถึงว่าเขาขายแอปเปิลด้วย
อืมอยากกินสปาเกตตี้
ฉันฉันชอบกินแอปเปิล แค่แอปเปิลก็โอเคแล้วล่ะ
พี่พนักงานชื่ออะไรพี่ พี่ไม่ตอบ
พี่พนักงานเขานะพี่พนักงานเขาหน้าตาเหมือนกันเลยอะ
เอาไปแฝกกันหรือเปล่า
ทำไมพี่เขาไม่ตอบผมอ่ะพี่ ฮัลโหลพี่ โอเคพี่ไปตัวอยู่เนี่ย
เฮ้ยเขาเขาก็ตอบนะแต่เขาบอกว่าสวัสดี
ไม่มีเสียงอ่ะพี่เขาน่าจะ
นายนายนายลองคุยกับเขาดูสิเขาจะบอกว่าสวัสดี
ฮัลโหลพี่โย่ เนี่ยสวัสดี ไปซื้อน้ำดีกว่า ผมว่าน้ำมันสำคัญ กินยาแก้ปวดก่อนวะ
เดี๋ยวพี่ทำอาหารให้ก็ได้มาอันนี้โรงแรมหนูอยู่ไหนเนี่ยไปโรงแรมก่อนไหม
ไปไปไป ฉันอยากมีพี่เลี้ยงแบบนี้บ้างจัง
น้องเราหรือเปล่าน่ะ
ไหน
นั่นน่ะ
ไหน
นั่งเล่นน่ะนั่งเล่นเนี่ยนั่งเล่นอยู่เนี่ย
น้องมานั่งตรงนี้
อืม
เปลี่ยนชุดเหรอ
อืม
ไปไปกันไปโรงแรมมัน
โอ้ ยโอ้ ร้านค้าไม่ได้เปิดร้านเลยอ่ะ เดี๋ยวไปทำอาหารก็ได้มั้ง
ไปไปโรงแรมมัน มานั่งอะไรตรงนี้คนเดียว
เทคโนโลยีที่นี่มัน
ถามน้องสิ
ถามน้องน้องไม่ตอบเอาเอาไหวไหมได้เลยมาเดี๋ยวพี่ช่วยเอง
น้องมา
ระวังนะระระระวัง
ระวังระวังจะสูบนะหนู
ระวังระวังตัวสลาย
โอ้ย
พี่ขอโทษ พี่กลัวเฉย พี่กลัวหลุมอากาศน้อง
สัญระวังสัญญาณขาดหาย
พี่เชื่อว่าน้องน่าจะ น่าจะไหวใช่ไหมน้อง คอนแทคเลนส์อ่ะดีๆนะใส่ให้มันดีๆนะ
นี่ฮิบิกิฮิบิกิ
ว่าไง
ฉันคิดเองหรือเปล่าว่าทำไม มันร้านนั้นมันมืดๆอ่ะเขาปิดไฟเหรอ
เอ๊ะไม่ปกติมันสว่างนะฉันจำได้
ช่วงนี้เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าทำไมไฟ
ทำไมไฟบางดวงมันเริ่มดับลงอะหรือผมคิดเอง
ปิดหมด ร้านเลย อืม
อ่ะไม่ไม่ได้คิดไปเองนะนั่นไงไอไอไอ้นั่นน่ะไอเต็นท์ด้านหน้า
ไฟสวนสนุกทำไมไฟดับอย่างนั้น
เต็นท์เต็นท์ด้านหน้ามันดับมันดับอ่ะ
นั่นดิน้องพี่ว่าวันนี้มันดูไฟดับแปลกๆอะน้องคิดเหมือนกันไหม นาบุ ใช่ใช่พี่ใช่พี่โอเคน้อง
ทำไมทำไมเสียงน้องนายแปลกๆอ่ะ
ไม่รู้อ่ะทำไมน้องตอบยังไม่รู้อ่ะ เสียงผมเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเนี่ยน้องตอบ
เจ้าเจ้าตัวดูไม่ขยับเลยนะแบบไม่ขยับจริงๆอ่ะ
น้องน่าจะคอนแทคเลนส์ไม่ดีอ่ะ วิที่นี่มันแหล่งรวมคอนแทคเลนส์ไม่ดีนะเป็นนึงนะ
เดินกลับกัน
โอ้ ได้กินข้าวยังน่ะ
พูดจริงนะ
โอ้
ไปต่อยเขาทำไมล่ะเอ้า
ชื่ออะไรเนี่ยลืมถามชื่อเลย
ไม่นึงนะ
เออชื่อเจไดค่ะ
อืมเจได้อย่างนี้ชื่อฟ้านะ
อ้าวสวัสดีเจได
โอ้สวัสดีนะ
อ้าวเป็นไงบ้างเอ้ย
กินข้าวกันยังเนี่ย
กินแล้วค่ะ
กิน
กินแล้ว
อืมเดี๋ยวพาเด็กไปกินข้าวก่อน
เอ้ยผมยัง
อ๋อโอเคค่ะ
อืม อ่ะ นี่ได้สงสัยหรือเปล่าว่าไฟเริ่มไฟดับ ไม่สังเกตหรือเปล่า ตรงฝั่งนู้นอ่ะ
เออ
ก่อนก่อนก่อน
ไม่ได้สังเกตเลยค่ะ
กล้อง มานี่หน่อย
อืม ไม่รู้สิ
ใช่คนที่
หืมอะไร
เห็นไฟดับ
ไปเมื่อวานไหมใช่คนที่ไปเมื่อวานเร็ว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 ไม่มีอะไรเร็วเร็ว
จำ จำ จำไม่ได้อะ แต่มันจะจำไม่ได้
ใช่ไหมอ่ะ คุณ ใช่ไหมนะฉันรู้สึกคุณคุณ
อืม อุ้มไปหน่อย
โอ้เหรอ
ได้
อุ้ยแหล่งรวมอุ้ยคอนแทคเลนส์ฉันจะแตก
ไหวอยู่ไหม
คอนแทคเลนส์จะแตกแล้วพี่
เด็กๆยังไหวอยู่ไหม
โอ้ยไม่ไหวแล้วพี่อ้าวไอ้นี่ไหวเฉยตีลังกาโอ้โหอุ้มตั้งนาน
<laughs> ไหวไหมไปอยู่ตรงนู้นไหม
จริงพี่ผมโอ้ยโอ้ไปไหนดิ
รอ
เนี่ยนะเอาเอาเอาหน้าเอาหน้าก้มก่อนไม่กล้ามอง
โรงแรม โรงแรมเราอยู่ไหนก็ได้ เราไปทางนู้น
ผมมันอยู่ ผมอยู่ห้องยูจิน
โรงแรมเราอยู่ ไปห้องดิ
ผมต้องไปห้องไหน
ไปได้เลย
ฮิบิกิ
ไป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  หืม
ฮิบิกิฉันนึกฉันนึกออกแล้วใช่ใช่
ว่าไง
เจเจไดขอไปกับเราด้วยเมื่อวาน
เขาไปกับเราไม่ใช่เหรอ
ใช่
งั้นนะอุ้ม
ไหวไหวไหม
ไหวไหมเนี่ย
<laughs> มารีบมารีบมา
เดี๋ยวอุ้มก็แล้วกัน
เป็นเป็นอะไรอะคคอนายไหวคอคอไหวไหม
วิ่งวิ่งไปแล้วกันรีบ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 ไปแล้วกันไปทางนี้ทางนี้
ขอเขตขอขอขอเขตขอเขต
เดี๋ยวพี่อุ้มละ
ฉันไม่อยากมองโลกภายนอกมันน่ากลัว
ไหวไหมยังไหวอยู่ไหม
ทำไมไม่อยากมองอะ
เออเออเออยังไหวอยู่ไหม
พอมองแล้วคอนแทคเลนส์มันจะแตก
เออเออรีบรีบขึ้นอ่ะรีบขึ้นรีบขึ้น
ไปไปไปรีบไปอุ้ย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 
ไหว
รีบอยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ตกไปหรอก
น้องอ่ะเอาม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 าเร็ว เราต้องไปชั้นไหนอ่ะ
อยู่ห้องไหนอ่ะ
สิบสองเลย สิบสองสิบสอง
อยู่ห้อง
ฮิบิกิฮิบิกิเราเรามองขึ้นด้านบนแล้วก็บอก
เอากด กดเมติส กดไม่ติด อ่ะ
เราโดนตือเหรอ
โอ้ยโอ้ย โอ้โอ้ไหวพี่
อยู่อยู่ด้านล่างหรือเปล่าอ่ะอยู่ด้านล่างหรือเปล่า
โอ้ ไม่แก
อยู่นี่
<laughs>
อ้าว
ห้องไหนห้องไหนเดี๋ยว
ห้องนี้ห้องนี้
เดี๋ยวพี่ทำให้เอ้า
เอ่อกล้อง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 หายไปแล้ว
เอ้า กล้องกล้องหาย
กล้อง กล้องอะ เฮ้ยเอามาจากไหนอะ
ไม่มีอะไรเกิดอะไรขึ้น เอ้า
เอ้า
กล้องหาย
กล้องหายพี่ กล้องเพื่อน เออ หน้าเหมือนกล้องเลยไม่ใช่อะโอ้โห
น้อง
เฮ้ยมามายังไง
ดีขึ้นยังหนู
ไม่รู้สงสัย
ไหวไหม
ไปไปไป
ร่างกายร่างกายไม่ดี
เราเราเรารีบ
ไปห้อง
ร่างกายไม่ดี
ทำเรารีบทำภารกิจดีกว่า
เราอยู่ไหน ห้องเราอยู่ไหนเดี๋ยวพี่ทำให้ก่อนจะได้อืม
นี่ห้องนี้ น้องอ่ะออกไปพี่รู้ว่าน้องไม่ไหวเอาอุ้มมาอุ้มมา
ไปกัน
ไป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 
ต่างคนไม่ไหวไม่ไหวกันแล้ว
พลังเด็ก
โอ้ยังไหวอยู่ไหมเนี่ย
ไม่ไหวแล้วพี่คอนแทคคอนแทคเลนขึ้นสีแดงพี่
ดีขึ้นยังเนี่ย โอเคเลย
ไปเอามาจากไหนเยอะแยะจังอะดวงดีจังตุ่มเฮ้ยนี่ก็อาหารฟรีนี่
อ่ะอ่ะอ่ะ
ลืมอืม
อ่ะอย่าแยกกันแล้ว
อ้าวอ่าแบ่งแบ่งโอ้ยข้าวผัดอะไรอะข้าวผัดเห็ด
อ้าวเนาะน้องหายเอาเอากลับมาแล้วเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
โอ้ โอ้ ย กูกลัวแล้วว่าจะว่าจะ
พี่เกิดอะไร
สัญญาขาดหาย
พ้นแล้ว
อืม
สัญญาขาดหาย
นอนสักแป๊บก่อนก็ได้นะ
เดี๋ยวมาไปอาบน้ำก่อนวันนี้เราดูวิ่งมาแปลกๆเอ้ยไม่รู้อ่ะอาบน้ำด้วยเออสวัสดีคนที่เข้ามาดูอีกสี่คนนะครับสวัสดีครับทุกคนอาจจะไม่ค่อยได้ตอบเนาะโลอยู่กินโลนะวันนี้
โซอยู่เนอะพี่โซอยู่นู่น
ไปน้องเราไปกันพี่อาบน้ำเสร็จแล้วอาบน้ำยัง
พี่โซอยู่นู่น
ไม่อาบเหรอโอ้ยเหม็นเน่าพี่ก็ว่าอยู่กลิ่นใครเอาอาบ ปะ
เขามีเรียกหรือเปล่าน่ะ
โอ้ มีเรื่องเหรอผมไม่รู้เลยอ่ะ
อืม ไหวไหมเนี่ย
พี่โซอย่าหันไปนะพี่โซ
ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ไปไปไปเดินค่อยๆเดินไหวไหมเออ
ไหวไหวไหมพี่โอ้พี่พี่พี่โอ้โอ้พี่โอ้
ไหวไหมดวงตาไหวไหม
ใครก็ได้ช่วยหนูด้วยหนู
อันนี้ อันนี้
อ้าว
ตกเล็บ
น่าจะอุ้ย
ใครตกลิฟต์พี่มีคนตกลิฟต์พี่
ไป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 
ช่วยด้วย
พี่มีคนตกลิฟต์
อ้าว
เสียงใครเป็นไรอะ
ไม่รู้พี่
พี่จ๋า
อยู่ไหน อยู่ไหน
ช่วยหนูด้วย
อยู่ไหน
เขาอยู่ไหน
หนูตกลิฟต์
ไหนอะ
ฮะ
ลิฟต์ไหน เอ้า โอ้โหมันโดดลงไปซะอืม พาเซนเอายะยังไงล่ะ
โอ้โห
ใครตกลิฟต์ครับผม
ตกลิฟต์ เออเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องเรียนเชิญ
พี่อะไรตกพื้นอ่ะ
โอ้โห
มีคนตก
เอ้ยไม่ไม่ไม่อะไรผมมีวิธี
อันนั้นแค่แก้
เอาบล็อกไป ขึ้นมา โอเคผมน่าจะช่วยได้
ฮะเอามาทำไม เตี๋ยวน้ำเหรอ
รู้เปล่า
อรุณสวัสดิ์ยูจิน
เอ้ย
เพื่อนไหน
เป็นไงบ้างน่ะ
หวัดดีหวัดดีเพื่อน
หมายถึง นิกกี้เหรอ
ฉัน
เป็นไงบ้างอะ
โอ้ ตื่นมาก็ปวดเนื้อปวดตัวเอ้ยปวดเนื้อปวดตัวแล้ว
นี่ไงนิกกี้หนูแฮมสเตอร์ของของ
ข้างหลังนั่นอะไรอะ
อ๋อ
ลิงน่ะ
กล้อง
คุณเล
กล้องกล้องอยู่ไหน
รีบอย่างกระจอกเลยคุณเล
ลิง
หืม
ลิงจักจักน่ะ
แล้วเป็นไงบ้างอะ
สบายดี
แล้ว
ฮะทำไมทำไมเข้าโรงพยาบาล
ไปหลงได้ไงเนี่ย
ก็ไม่รู้อ่ะเห็นเขาชวนกันไปฉันก็เลยไปตาม
ไหนกล้องอยู่ไหนจะไปหากล้อง
มันไม่คิดเลยหรือไง
ไม่รู้อ่ะ
กล้อง
ก็เห็นแบบมีผู้ยงผู้ใหญ่ไปก็เลยไปตาม
กล้อง
ผู้ใหญ่เหรอใครเป็นคนนำไปอะ
ไม่รู้อ่ะจำไม่ค่อยได้แล้วอะ รู้แค่ว่าฉัน
เลย
เอ่อตื่นมาอีกทีก็นอนโรงพยาบาลแล้วอ่ะ
สปาสปาไหม
อยู่จิม
อืมงั้นเหรอ
อย่าเล่นอย่าเล่น
ฉันจำได้ว่า
นึกว่านายจะไม่ได้ออกมาจากโรงพยาบาลแล้วนะแต่ว่าจะจะไปเยี่ยมพอดีเลย
ฉันจำได้ว่าฉัน นายรู้เหรอฉันอยู่นอนนอนอยู่โรงพยาบาล
หืม
นายรู้เหรอฉันนอนอยู่โรงพยาบาล
อืม ก็ฉันตอนที่ฉันไปตามหาพวกนายก็มีคนบอกว่าเจอตัวนายแล้วก็พาไปโรงพยาบาลแล้วนะ
อืม ฉันรู้ตัวอีกทีหนึ่งฉันก็ รีบ